สวัสดีค่ะ อิเจ้เม้าท์มอย อี พี นี้นะคะ พี่ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะถึงเ เงินรางวัลนะคะ จากคลิป shorts ที่ทาง Google ส่งมาให้ และที่ตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามีเพื่อนเองก็สงสัยเหมือนกันว่า รู้ได้อย่างไรว่าได้รางวัลจากคลิป shorts แล้วต้องคลิกตรงไหนทำยังไงนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูส่วนใหญ่จะเป็นการเปิดสร้างรายได้สำหรับคนที่ผ่านกฎแล้วใช่ไหมคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจและรับชมคลิปจนให้พี่ได้ตัวนี้นะคะ อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ตอนครั้งแรกเนี่ยก็คือพอพี่เข้า YouTube ไปใช่ไหมคะ มันก็จะมี ข้อความเด้งขึ้นมาเกี่ยวกับคลิป shorts ซึ่งเด้งมาแบบเกือบทุกเดือนเลยอะแต่พี่ก็ไม่ได้สนใจเพราะพี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรให้เรากดสร้าง shorts หรือเปล่า พี่ก็เลยกดยกเลิกยกเลิกทุกครั้ง มีครั้งล่าสุดก็คือมือไปโดน กดรับสิทธิ์
หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะอืม แล้วพอเรากดรับสิทธิ์เข้าไปมันก็จะมีข้อความไปทางเมลของเรา
แล้วก็ให้เรากรอกข้อมูลใช่ไหมคะ พี่ก็กรอกข้อมูลไป ปรากฏว่าก็ยังงงอยู่ด้วยความที่ซื่อบื้อไง ซื่อบื้อมากก็เลยไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรยังไง เราก็ไปถาม เราก็เครียดเลยตอนนั้น เพราะว่าไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่าจะต้องทำยังไง นี่นะคะ นี่จะเป็นรายละเอียดที่แบบว่าเขาเขาส่งมานะคะ ว่าเออคุณได้รับรางวัลเรากดรับพอเรากดรับสิทธิ์ปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่เมล แล้วก็ให้เรากรอกรายละเอียดนะคะ ก็จะมีกรอกภาษี และอีกอันนึงก็คือเป็นกรอกยืนยันตัวตนเนี่ยแหละคือที่งงนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ คือเขาให้กรอกแล้วพี่ก็งงงอยู่งมไม่รู้ว่าต้องกรอกภาษีหรือต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็งมมั่วไปนะคะ จนกรอกภาษีเสร็จเรียบร้อย กรอกภาษีนี่ก็จะมีช่องช่องหนึ่งของน้องผู้หญิง จะสอนแบบละเอียดยิบเลยอะนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ไว้ข้างล่างนะคะ ว่าเป็นของช่องน้องคนไหนนะคะ
Okay.
ให้ข้อมูลละเอียดพี่ก็กรอกตามเขาจนเสร็จสรรพนั่นแหละจนเขาโอเคบอกว่าข้อมูลภาษีของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ Google AdSense เขาก็บอกว่าได้ส่งไอ้ใบเนี่ยมาให้แล้วทางไปรษณีย์ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะได้รับนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้แบบพี่ก็ได้ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็รอไปของพี่นี่ประมาณสองอาทิตย์นะคะ
Okay.
ก็ได้ Google AdSense มานะคะ
Wow.
ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นแรงใจให้นะคะ ถ้ายังไงก็รบกวนทุกๆคนนะคะ ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ ก็ช่องนี้ที่ทำขึ้นมาก็เกิดจากที่ว่าเรารักอ้ำพัชราภา แล้วเราก็รักสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆแชร์มาบ้าง ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปของอ้ำพัชราภา แล้วก็น้องหมาหรือว่าสัตว์แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะคะ เป็นเต่าเป็นห่านนะคะ ของช่องพี่ วันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Okay. Okay. Yeah.